ในภาพนี้ให้อาจารย์ดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่อาจารย์ไปคุยกับ สนามสอบอาจจะย้ำนิดนึงอาจารย์ว่าเมื่อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอย่าลืมต้องนับกระดาษคำตอบให้ครบ นะครับใส่ซองให้เรียบร้อยปิดซองให้เรียบร้อยแล้วเอาไปบรรจุในกล่องกากบาทหรือจะเรียกว่ากล่องตอบกลับ นะครับกล่องตอบกลับอันนี้ก็จะแยกตามวิชาดังนั้นขอให้ดูตรงนี้อีกเหมือนกัน ปัญหาบางทีอาจารย์เจออย่างนี้ว่า บรรจุไปแล้วปรากฏว่าผิดกล่องนะครับ สอบคณิตศาสตร์ตอนเช้าวิชาแรก ก็บรรจุเรียบร้อยปรากฏว่าดูอีกทีอ้าวนี่มันเป็นกล่องของวิชาภาษาไทย เนี่ยจะเจอเคสอย่างนี้ดังนั้นสทศจะติดให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่หยิบมาปั๊บดูหน่อยนึงว่าอันนี้เป็นกล่องใส่ซองกระดาษคำตอบของวิชาอะไรแค่นั้นเองนะครับดังนั้นพอสอบเสร็จทุกวิชาแต่ละวิชาก็ต้องเอามาใส่กล่องแบบนี้ให้เรียบร้อยกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับดังนั้นในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ในกล่องนี้มีอะไรบ้างกล่องนี้มันคือกล่องบรรจุซองกระดาษคำตอบนะครับดังนั้นแน่นอนมันหลักๆก็ต้องมีซองกระดาษคำตอบ นะครับที่บรรจุอยู่ข้างในสทศกำหนดให้1กล่องนี่จะมีการบรรจุได้ประมาณ15ซอง พูดง่ายๆนะครับว่าถ้าสนามนั้นมี15ห้อง ก็จะใช้กล่องนี้เพียงกล่องเดียวต่อวิชา แต่ถ้าสนามนั้นมี20ห้องสทศก็จะจัดกล่องนี้ไปให้วิชาละ2กล่อง การบรรจุนะครับอาจารย์ก็บรรจุกล่องที่1 15ซอง15ห้องกล่องที่2ก็บรรจุห้องที่16ถึงห้องที่20นะครับต้องใช้2กล่องแค่นี้เองนะครับ ในกล่องนี้มีอะไรบ้างก็1มีซองกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบทุกห้องครบอยู่แล้วนะครับอันที่2อย่าลืมเมื่อกี้ที่ผมย้ำนะครับว่ามันมีซองอยู่อีกซองหนึ่งคือซองบรรจุกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ นะครับอันนี้อีกหนึ่งซองซองนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ คำว่ามีหรือไม่มีคือกระดาษคำตอบที่อยู่ข้างในนะครับมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้าสนามสอบนั้นไม่มีผู้เข้าสอบกรณีพิเศษเลยซองนี้ก็จะเป็นซองเปล่าๆแต่ต้องส่งมาอยู่ในกล่องนี้นะครับถ้ามันเป็นวิชาภาษาไทยอันนี้ก็ต้องส่งมากับกล่องวิชาภาษาไทยนะครับเป็นซองเปล่าๆไม่ต้องใส่อะไรมาเลยปัญหาที่เราเจอคือ บางสนามนี่เอากระดาษคำตอบสำรองที่ไม่ได้ใช้ครับใส่ให้มาด้วย ซึ่งไม่จำเป็นต้องส่งมานะครับกระดาษคำตอบสำรองที่ไม่ได้ใช้นะครับดังนั้นส่งซองเปล่ามาเลย กับอีกกรณีหนึ่งถ้าสนามนี้มีผู้เข้าสอบกรณีพิเศษด้วยแน่นอนกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบกรณีพิเศษก็จะบรรจุอยู่ในซองนี้นะครับก็จะอยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะครับ ครับนี่คือเรื่องของตอนที่บรรจุซองกระดาษคำตอบกลับจากสนามสอบมาที่ศูนย์สอบต่อมาศูนย์สอบจะรู้ไหมครับว่าข้างในครบไม่ครบไม่รู้หรอกครับเพราะมันถูกปิดสนิทมาเรียบร้อยจากสนามสอบแล้วดังนั้นคนที่จะช่วยศูนย์สอบได้ก็คือตัวแทนศูนย์สอบนั่นเองนะครับต้องดูตอนที่เขาบรรจุว่าครบ ทุกซองไหมอะไรทั้งหลายก่อนจะปิด สติกเกอร์นะครับ